สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน กับพบพ่อพบเจอกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะ มื้อนี้นะ ยายดวนนี่ สิมาเล่าความฝันให้ฟังพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ยายดวนนี่ ฝัน ฝันว่าลูกหลานคนอยู่ในบ้านนี่ละหมู่บ้านยายดวนนี่ละตาย มันเป็นวัยรุ่นเด้ ยายดวนฝันเนาะ ประมาณเวลานี่พี่น้อง ประมาณหนึ่งนาฬิกาไปหาสองนาฬิกาหรือว่าประมาณตีเวลาตีหนึ่งตีสองนี่ล่ะ ยายดวนนอนอยู่ยายดวนฝัน ฝันว่ามีคนตะโกนนั่น ตะโกนฮ้องขึ้นดังๆไหมว่า ว้ายบักฮอนด้าตายบ่นะ อันคนที่ตายนั่นชื่อฮอนด้าในความฝันนั่น บัดนี้แม่มันนั่นแม่มันก็นั่งอยู่กับยายดวนเด้ปรากฏว่าอยู่ในความฝันแม่พี่น้อง แม่มันนั่นกำลังลอกลอกยอดอันฟักทองกับยายดวนสิลวกสิลวกกินกับอันตำบักหุ่งกินข้าวในความฝันนั่น บัดนี้ยายดวนก็เลยว่าเอ้า ตายจังใด เมื่อคืนนี่มันก็เว้านำข่อยอยู่ ก็เว้าอีหลีพี่น้อง ตอนเวลาอันสองทุ่มแหม มันมันมันสิมาแต่มันมาแต่เล่นน่ะแหมมันมันสิเดินผ่านหน้าบ้านยายดวนไปมันก็เลยถามยายดวนว่า ป้ากินข้าวกับหยัง อัน ยายดวนก็เลยว่ากินข้าวกับทอดไข่ก็ได้ตอบมันอยู่อันนี้ก็คือตอนตอนมันถามเด้อพี่น้องสองทุ่มตอนยายดวนยังบ่ทันได้นอนทันได้ฝันนั่น ก็ได้เว้า หั่นล่ะยายดวนก็เลยว่าเอ้าตายจังไดมันถามข่อยอยู่ยายดวนว่า มันตายแบบใดว่าซั่น เขาเจ้าก็เลยว่า มันไปหาหนูว่าซั่น มันตาย มันนี่แม่มันนั่น ก็ตกใจกับยายดวนในความฝันนั่นเนาะ ก็เลยแม่มันฟ้าว ก็ฟ้าวเดินไหมเดินไปบ้านเพราะว่าบ้านแม่ใหญ่เขาบ้านยายนั่นพันอยู่อันใกล้ๆบ้านยายดวนนี่แม่ว่าอยู่ไกลกันเด้อยู่ใกล้กันห่างกันอยู่ประมาณสิบห้า สิบหกเมตรนี่ล่ะ พอไปฮอดถนนแม่มันเป็นลมแม่ในความฝันแม่เป็นลมเขาหามแม่มันแม่ขาสี่เกเรอยู่ หามแม่มันไป มันนี่ยายดวนก็เลยมาคิดว่าเอ้า มันมาสิตาย ไวแท้มันเป็นหยังมันก็ถามอยู่มันเป็นอีหยังยายดวนคิดในใจนั่นเนาะ ไปห่างหนูก็ตายยายดวนว่าน่ะแม่ เพราะว่าในความฝันนั้นยายดวนก็เลยคิดว่า บ้านนี้คันตายนี่ก็ตายต่อกันสามศพเนาะยายดวนคิดว่าน่ะแม่เพราะว่าบ้านยายดวนนั่นคันตายก็ตายต่อกันสามศพสี่ศพพี่น้องอัน จังแล้วน่ะแม่ เพราะว่ามันตายละสองศพอันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ต่อกัน มันนี่มันมาฝันว่าบักฮอนด้าตายเนาะเอ้าสามศพพอดียายดวนคิดจังซี่แม่ มันนี่พอดี ยามมื้อเช้ามา ยายดวนนี่ก็เลย ไปถาม ขี่มอไซค์ไปถามแม่ใหญ่มัน ว่ามันอายุได้จักปี ยายดวนก็บ่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้บ่ได้สนิทสนมเขาปานใดนั่นนะบ่รู้จักว่ามันเกิดเดือนใดเนาะ บัดนี้เราก็เลยว่าเนาะไปถามมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง เราก็เลยว่ามันเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เราก็เลยว่าเจ้าอันเจ้าอัน บวกลบคูณหารมันก็นามาได้จักปียายดวนก็เลยมา มาอันมานับนิ้วตีนนิ้วมือแหล้วพี่น้อง ยายมันได้ยี่สิบสามปี ยี่สิบสามปีเต็มไปปลายไปจักหน่อยนี่ล่ะ นั่นล่ะมันได้อายุอายุมันยี่สิบสามปี อันยายดวนไปถามมันไปถามแม่ใหญ่มันมาแล้ว ยายดวนก็เลยว่ายายดวนสิเสี่ยงโชคลองเบิ่งอยู่ ยายดวนนี่ก็บ่เคยฝันจักเทื่อเด้พี่น้องบ่เคยฝันแบบนี้แหม มาฝันว่ามันตายเนาะมื้อนี้พะแนงมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้มันเป็นมื้อเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเอามา เอามาแชร์ให้พี่น้องอันฟังเอามาเว้าให้พี่น้องฟัง ว่า มันสิคิวหรือมันสิแม่นบ่น่ะนะพี่น้อง ยายดวนนี่ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ลูกสู่หลานฟังนำกัน มันเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็อายุมันยี่สิบสามปีเต็ม พอดี คลิปนี้ก็ เอามาเว้า ไปว่าเทื่อมันฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เทื่อมันความฝันความฝันเป็นจริงอะนะเทื่อมันคิวไหมพี่น้องเนาะ กะ ถ้าผู้ใดอยากมีโชคก็เสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ ยายดวนเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮานี่จังพ้อกันคลิปหน้า ถ้ามันคิวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าถ้ายายดวนฝันฝันดีๆยายดวนก็สิมาเว้าสู่ฟังอีก ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์กดกดไลค์แล้วก็กดติดตามยายดวนชวนกินเที่ยว ขอบคุณที่เขาเป็นกำลังใจให้ยายดวนขอบคุณหลายๆพี่น้อง คลิปหน้าเฮาจังเจอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ